ทางด้านหัว ของเขานะครับก็ จะมี ทหารนั่ง บังคับอยู่หนึ่งคน เราสามารถที่จะมาใส่เพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้นะครับ แต่ว่า เขาจะให้มาแค่คนเดียวนะครับ ให้มาแค่คนเดียว ก็จะ มีเรือนมงเรือนไม้ตรงนี้เหมือนจริงมากๆเลยนะครับ มีตัวคันโยก นู่นนี่นั่นตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างๆก็จะเขียนคำว่า Bell นะครับ ส่วนไฟต่างๆก็ตรงข้างล่างก็มีปุ่มกด สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็มาเจอกับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมแล้วก็ Subscribe ไลค์แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเป็นคอนเทนต์ BELL สี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็กล่องอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ เป็นงาน ลูกค้าที่ส่งมาให้ปรับเซตตั้งค่านะครับ ก็ เป็นฮออะไรก็ <laughs> ลืมไปหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาแกะให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็มาดูที่ว่าความเสียหายอะไรยังไงเป็นฮออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะต้องปรับเซตบินส่งงานนะครับ ส่วนลำนี้นะครับก็จะเป็น BELL สี่สิบเจ็ด นะครับ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะเอา ตัวโครงตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ที่ผมเคยรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ก็ เป็นหางเพลา บินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ไปใส่นะครับเดี๋ยวจะไปดูในส่วนของ detail นะครับ รายละเอียดของลำนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว body scale ซึ่งจะเอาโครงมาใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนทุ่นลอยน้ำนะครับ แต่จริงๆแล้วมันลอยไม่ได้หรอกนะครับ ก็คือทำ ทำก็คือเหมือนจะลอยได้ แต่ก็คือจริงๆแล้วอย่าไปลอยดีกว่านะครับ แล้วก็ สำหรับงานอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เครดิตกับ ร้าน ที่ทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะได้นะครับ ก็สามารถจะไปติดต่อเขาได้ นะครับ กับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า อ่า <laughs> เอางี้แล้วกัน ก็คือ เฟซของเขาเนี่ย นะครับ ก็ชื่อว่า Helicopter Scale เครื่องบิน นะครับ อันนี้เลยครับ เพื่อนๆถ้าสนใจนะครับ ก็ โทรไปสอบถามเขาได้นะครับ ในส่วนของสเกลเนี่ยผมคุยกับเขาแล้วนะครับ ก็คือเขาก็จะมีความถนัดเฉพาะทางนี้นะครับ คือทำออกมาเป็นสเกลแบบนี้ แต่ว่าในส่วนที่จะเอาไปใส่กับตัวฮอนะครับ แล้วก็เซตบินเนี่ย ก็คือ เพื่อนๆก็ต้องอาจจะต้องไปทำเอง หรือไม่ก็ต้องหาช่าง ทำให้นะครับ หรือมาใช้บริการผมก็ได้นะครับ กับเอกสายหมุนนะครับลำนี้ก็จะเป็นลำแรกเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดู นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับก็ เป็นคล้ายๆกับว่า ตัวเพลา นะครับตัวเพลาซึ่งจะ มีตัวที่จะต่อเข้ากับ ชุดดอกจอก ตรงตูดของเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็จะหมุนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นลูกปืนนะครับตรงนี้จะเป็นลูกปืนลูกปืนนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตรง คล้ายๆกับเพลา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 หมุนนะครับ แล้วก็จะเอาชุดหางนะครับมาใส่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็ ส่วนในตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ดึง ดึงพีทหางนะครับก็จะมี อ่าอันนี้ก็ผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมวางก่อนนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนถังเก็บน้ำมัน นะครับซึ่งก็จะอยู่ทางด้านข้างของตัว ตัวนี้ นะครับตัวนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ขันน็อตเก็บ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ใส่ทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆส่วนตัวทางด้านหัว ของเขานะครับก็ จะมี ทหารนั่ง บังคับอยู่หนึ่งคนเราสามารถที่จะมาใส่เพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้นะครับแต่ว่า เขาจะให้มาแค่คนเดียวนะครับให้มาแค่คนเดียว ก็จะ มีเรือนมงเรือนไม้ตรงนี้เหมือนจริงมากๆเลยนะครับ มีตัวคันโยก นู่นนี่นั่นตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างๆก็จะเขียนคำว่าเบล นะครับส่วนไฟต่างๆก็ตรงข้างล่างก็มีปุ่มกด นะครับปุ่มกดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีแบบว่าเป็นแผงวงจรด้วยอันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ให้อีกหนึ่งก้อน นี่ครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละ อะไหล่แต่ละชิ้นนะครับเขาก็จะเขียนมาแบบละเอียดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับยึดแนวตรงนั้นจับตรงนี้ยึดตรงนั้นตรงนี้เขียนมาแบบคือ คือละเอียดอะนะครับแล้วก็ตรงกล่องนี้ก็จะเป็นชุดน็อตให้ด้วยนะครับมีนี้มาให้ด้วย นะครับ เนี่ยก็จะมี part อะไรเต็มไปหมดเลย ตัวนี้ก็เขาก็จะทำเป็นพลาสติก ใสโค้งนะครับเป็นกระจก นะครับเหมือนจริงเลยนะครับ ก็เบานะ ไม่หนักเท่าไหร่เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่หนักเลยนะครับเบา นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหัวตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะใส่แบบนี้ แต่ว่าผมจะต้องเอา body มาลงตรงกลางก่อนนะครับเรื่องของเรื่องนะฮะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก part อะไหล่ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาต้องมานั่งประกอบให้ให้เสร็จนะครับ นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ โทรไปสั่งกับคนนี้ได้เลย หรือว่าจะให้ผมประกอบพร้อมบินก็ สั่งมาให้ผมทำก็ได้นะครับเฮลิคอปเตอร์สเกลเครื่องบิน นะครับ เบอร์โทรก็ ของพี่เขาเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ไปดูไปดูกล่องกล่องนี้กันบ้างนะครับว่า ภายในเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ อ่า ตัวนี้ อ่ะ เพราะว่าพี่เขาโทรมาหาผมตั้งหลายรอบนะครับ โทรมาหาหลายรอบแกะหรือยัง แกะหรือยังคุณเอกแกะแกะหรือยังนะฮะ ก็จริงๆแล้วยังไม่ได้แกะนะครับ เพราะว่าโทรมาตอนบ่ายสามผมก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ แต่ของเนี่ยมาถึงประมาณตอนช่วงบ่ายสาม นะครับ จริงๆแล้วผมไม่แนะนำนะให้ต่อกล่องแบบเนี้ย เพราะว่าของอาจจะเสียหายนะครับ หากล่องที่แบบว่าใส่ ใบใหญ่ๆใบเดียวไปเลยดีกว่านะครับ เนี่ย มันจะโยบยาบโยบยาบ ไม่รู้จะแกะตรงไหนนะฮะมัน อ่ะโอเค เปิดอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อาร์ เอส โฟร์ นะครับอ่าจำได้แล้วนะครับจำได้แล้ว วิทยุก็มาด้วยนะครับ วิทยุก็มาด้วย ฮอลำนี้เป็นฮอประกอบใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอามาเซต บิน นะครับ อ่านี้ก็จะเป็นกล่องเปล่าแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะกล่องเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวฮอกันนะครับ อันนี้คาโนปี้ก็ยังห่อเป็น พลาสติกอยู่เลยนะครับ ใหม่ใหม่มากเลยนะครับ ประกอบใหม่เลย เดี๋ยวจะต้องมาเช็ค ตัวนงตัวหนอนจุดต่างๆด้วยนะครับ อาร์ เอส โฟร์ ก็ประกอบมาก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ นะครับค่อนข้างจะโอเคอยู่ วิทยุนะครับเป็น ที หก เจ นะครับ ที หก เจ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกอย่างก็ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดไฟกันนะ ขอขออนุญาตถอด canopy นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตอนผมเซตบินนะผมจะยังไม่ใส่ canopy ดีกว่าจะบินแบบเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ก็ รู้สึกว่าจะไม่มีนะแต่ผมไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก เซลล์ใส่เพื่อที่จะบินก็ได้นะครับ อ่าโอเค กล่องเคบาเหลืองนะครับ จุกพีช เค ที สองหนึ่งห้า นะครับ Speed Hobby Wing Platinum หกสิบแอมป์ servo กันหาง เค เอส ที ห้าหกห้า นะครับ เค ที ห้าหกห้า นะครับชุดไฟก็จัดเต็มนะ Receive ก็จะเป็นตัว S-Bus ตัวนี้ ซึ่งจะบายเข้ากับ ที หก เจ ได้ยังไงก็ติดตามรับชมสำหรับลำนี้ นะครับ เดี๋ยวผมยังไงว่างๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องมาเช็ค พวกน็อตต่างๆ ทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรง spindle ball link จุดต่างๆตรงนี้นะครับตรงไหนที่เป็นจุดหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คให้ละเอียดเลยนะฮะ นะครับ แต่โดยรวมเราก็โอเคอยู่นะฮะก็ ก็เดี๋ยว จะเช็คอีกที โอเคนะครับสำหรับในวันนี้ก็คือถ่ายกันแบบเร็วๆเลยนะเพื่อนๆนะครับถ่ายกันแบบเร็วๆเลยถ่ายกันแบบไม่ต้องมีตัดต่อเลยนะครับก็มีเบลลำนี้นะครับกับ อาร์ เอส โฟร์ นะครับ ยังไงก็มารับชมแล้วก็ติดตามชมในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่ามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดู นะครับกับเจ้าตัวเบลตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะบินลำนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับโอเคก็ผมขออนุญาตนะครับ ประกอบลำนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็ยังไงวันนี้จากเพื่อนๆไปก่อนนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ